โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Buddy Lab นะครับผมห้อง lab ของคนรักการ์ดเกม Buddy Fight นะฮะผมนั่นก็คือชุด New Drive ด้วยนะอ่ะไม่รอช้านะครับผมทำรีวิว list deck ต่อไปเรื่อยๆครับผมสำหรับช่องเพิ่งสร้างใหม่นะฮะอันนี้ก็ถือเป็น EP ที่ 2 นะครับผมขออนุญาตหยุดอยู่ที่ deck Dragon World นั่นเอง สายพี่ดำนะครับผมเรียกว่าไงดีไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อไงดีนะนั่นก็คือดรัมบังเกอร์นั่นเองนะครับผมซื้อสินค้าตั้งแต่ชุดแรก จนกระทั่งชุดล่าสุดเลยนะครับผมก็เอามาจัด list deck ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ปรับเปลี่ยนปรับเล่นได้หลายแนวมากๆเลยนะครับผมบอกได้เลยว่า list deck นี้คือแบบว่า จับฉายได้สุดๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัด list deck นะครับผมต้องบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกจริงๆ ใครชอบเล่นแนวไหนจัดแบบนั้นเลยเนาะสำหรับผมผมก็จะเลือกสายนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นดรัมบังเกอร์ดากอนนะครับผมบาเรียเบเกอร์นะฮะณจุดนี้เอามาเป็น buddy นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวหลักเลยนะครับผม call cost ก็คือจ่าย 2 gauge เท่านั้นนะฮะ มี skill penetrate นะครับผมก็คือตีทำลายช่องกลางได้เนี่ยก็คือจะ สร้างความเสียหาย critical เท่ากับจำนวนของการ์ดที่มีก็คือสร้างความเสียหายต่อ life คู่แข่งไปเลยนะครับผมในหมวดของ Buddy Gift นะครับผมก็คือต้องบอกเลยว่า มันมี ability 2 อันเลยนะครับผมก็คืออันแรกนี่เลือกนะครับผม Buddy ในสนามของเรา1ใบนะครับผมใน turn นี้การ์ดนั้นเนี่ยได้รับ power 1,000นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเรา heal 1หน่วยนั่นเองนะครับผมก็จากจุดนี้ฮะ ตัวหลักๆที่เลือกมาเป็น buddy เพราะว่าเขาตี penetrate นั่นเองนะครับผมหลักๆไม่มีอะไรเลย คือหลังๆเนี่ยยืนช่องกลางกันเยอะนะครับผมอะไรประมาณนี้ฮะเราก็จะแบบจัดการโดยการใช้ penetrate เนาะโอเคครับผมไปดู list deck หลักกันดีกว่าครับผมว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะครับผมแน่นอนครับว่าในเมื่อเราเล่น buddy นะครับผมเป็นพี่ดำพี่ดำก็ต้องมาเลยครับผม4ใบเต็มนะฮะจากจุดนี้พี่ดำนี่คือเป็นอะไรที่แบบว่า ตัวตีนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวตีแล้วก็ในเรื่องของการเล่น Dragon World ครับผมโดยส่วนใหญ่คือ critical ของพี่ดำบังเกอร์เนี่ยมันหนัก เพราะฉะนั้น turn ถัดไปถ้ามันยังอยู่ในสนามเนี่ยมันจะโดนทำลายง่ายนะครับผมหรือการเคาน์เตอร์นะครับผมทำลายตัวของเราเนี่ยมันดู defense ดี defense มันโคตรน้อยเลย defense มันแค่1,000เดียวนะครับผมแต่ว่า power 6,000กันเลยทีเดียวนะฮะจากจุดนี้เนี่ยถ้าใครเล่นAncient World เนาะมันก็จะมีใบทำลายค่า attack ค่าต่ำสุดนะครับผมหรือว่า ทำลาย defense น้อยอะไรเงี้ยครับผมเจ้าดำบังเกอร์เนี่ยก็จะโดนอยู่บ่อยๆนะครับผมเนาะโอเคฮะตัวถัดไปนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามันอยู่ในชุด EB01 นะครับผมก็เป็นตัวที่สามารถวิ่งได้ move ได้นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือพี่อัศวินสายฟ้าดัมบังเกอร์ดากอนนะครับผมจากจุดนี้เนี่ยเขามี skill Buddy Gift ด้วยแต่ว่าผมไม่เลือกเป็นตัวหลักนะครับผมเนื่องจากว่าเอาตรงๆฮะอัศวินสายฟ้ามันค่อนข้างจะยังมาน้อยนะครับผมก็คือตอนนี้มันมีแค่เจ้าดัมบังเกอร์ดากอนตัวนี้นะครับผมแล้วก็อัศวินสายฟ้าฮัมเบิร์ตดากอนแค่นั้นเองนะครับผมเนาะก็จากจุดนี้นะครับผมมี call cost ครับผมจ่าย1 gauge และนำการ์ดไปบนสุดนะครับผมก็คือ ไม่ใช่สินำการ์ดที่มีคำว่าอัศวิน แห่งสายฟ้านะครับผมในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบในมือเราเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ คือมันต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ พวกอัศวินสายฟ้ามันมีน้อยนะครับผมการที่จะเติม soul ให้กับเจ้าดำได้เนี่ยมันก็จะต้องมีตัวเองหรือว่ากับตัวที่ผมบอกไปก็คือฮัมเบิร์ตนั่นเองนะครับผมเนาะแต่ว่า skill ของเขาดีมากตรงที่ว่ามันมี move นะฮะมี penetrate แล้วก็มี soulguard ถ้าเกิดเราใส่ soulguard ได้นะครับผมก็น่าใส่ให้เขานะครับผมเนาะตามนั้นเลยฮะแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นบัดดี้นะครับผมบัดดี้ตัวหลักของผมหรือว่าจะเป็นเจ้าอัศวินสายฟ้าดัมบังเกอร์ดากอนเนี่ยก็ตี penetrate ได้ทั้งคู่เลยนะครับผมใครสายยืนกลางเนี่ยบอกได้เลยว่าวิ่งไปเลยครับไม่ค่อยมีผลกับ deck ของดำเท่าไหร่นะครับผมใบถัดไปนะครับผมนั่นก็คืออัศวินแห่งสายฟ้านะครับผมฮัมเบิร์ตดากอนนั่นเองนะฮะจากจุดนี้ก็ใส่มาเลย4ใบครับผมจากจุดนี้นี่คือถ้าพี่ดำอัศวินสายฟ้ามานะครับผมตัวนี้จะไม่ค่อยได้ลงนะฮะแต่จะเอาไปใส่ soul ทันทีนะครับผมแต่ข้อดีของเขาก็คือเขามีค่า power 6,000 2 critical แล้วก็ defense ที่สูงมากนั่นก็คือ 6,000 เช่นเดียวกันนะฮะมี call cost จ่าย1 gauge นะครับผมแล้วก็มี skill ก็คือสามารถ move ได้นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ใส่ไปเลย4ใบนะฮะ ใบถัดไปนะครับผม ขอไปดูที่ไซส์1ดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ Iron Chain Dragon นะครับผม คือจากจุดนี้ครับต้องบอกเลยว่าเจ้า Iron Chain Dragon อ่ะค่าพลังมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก critical มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันมี ability นะครับผมที่เรียกว่า ทำให้ defense ฝั่งตรงข้ามนะครับผมหนึ่งใบในสนามของฝั่งตรงข้ามเนี่ย defense ลดลง 3,000 จนจบ turn ครับมันทำให้แบบว่าถ้าเกิดเราเจอ monster size ใหญ่นะครับผมเจอ monster size ใหญ่เนี่ยเราสามารถทำให้เขา defense ลดลง 3,000 ซึ่งมันจะง่ายต่อการเอา monster ตัวไซส์เล็กๆ วิ่งไปตีได้ง่ายนั่นเองนะครับผมเนาะยกตัวอย่างเช่นฝั่งตรงข้ามนี่มี defense 6,000 เลยนะฮะลง Iron Chain ลงไปเนี่ยปุ๊บลบ 3,000 เท่ากับว่าเหลือ defense 3,000 เท่ากับ Iron Chain Dragon เลย เพราะฉะนั้น Iron Chain Dragon ก็จะเป็นตัวที่กระเทาะนะครับผมโจมตีตัวแบบที่มีค่า defense สูงๆได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ดูดีเลยนะฮะแล้วก็ในหมวดของผมเนี่ยบอกตามตรงเลยว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าใช้นะครับผมแต่จุดนี้ผมเลือกที่จะเติม gauge เพราะสังเกตไหมครับว่าตั้งแต่พี่ดำ บังเกอร์ดากอนบาเรียเบเกอร์นะครับผมจนกระทั่งไปถึงอัศวินสายฟ้า แล้วก็ลืมไปถึงฮัมเบิร์กด้วยมันใช้ gauge นะครับผมตัวชนะตัวต่อไปที่ผมเลือกใส่เข้ามา ผมดันเลือกใส่เป็นอัศวินมังกรนะครับผมนั่นก็คือ อัศวินมังกรเอลคิโฮเต้นะครับผมจากจุดนี้คือเขาไม่ได้ติดความสามารถใดๆนะครับผมมี buddy gift ก็จริงแต่ก็คือไม่ได้ใช้แน่นอนนะฮะ ability เนี่ยผมเอามาใช้แค่ณจุดนี้เลยครับเมื่อการ์ดใบนี้สร้างความเสียหายใส่ life คู่แข่งได้นะครับใส่พลังชีวิตของคู่แข่งได้ชาร์จหนึ่ง gauge นะครับผมคือเอามาเติม gauge ครับผมบอกได้เลยคือณจุดนี้ไม่มีเหตุผลใดอื่นเลยครับผมถ้าค่าคือแบบว่าให้พี่ดำนะครับผมตีกระเทาะตัวกลางนะครับผมถ้าเกิด penetrate เข้าก็ได้หักเข้า life พลังชีวิตคู่แข่งได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ส่งเจคิโอเต้เนี่ยวิ่งไปตีเพื่อเอา gauge นั่นเองครับ gauge มีผลมากๆครับในเรื่องของการจ่ายค่า cost ค่า call ของ monster รวมไปถึงไม้ตายต่างๆ นั่นเองนะครับผมเอาละฮะและก็จะเป็น monster ใบสุดท้ายนะครับผมคือต้องบอกเลยว่าณจุดนี้ใครจะใส่ตามผมก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะไม่ได้มีผิดนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือความชอบส่วนตัวเลย ผมเลือกใส่เจ้านี่ฮะ ปัง ไซส์3นะครับผมค่า power 7,000 นะครับผม2 critical แล้วก็ defense 5,000 นะครับผม call cost ก็คือจ่าย2 gauge นะครับผมแล้วก็ soul charge 1ใบนะครับผมมี skill ก็คือ soul guard นะครับผมแล้วก็มี double attack ด้วยนะฮะจากจุดนี้คือเจ้าสุดยอดมังกรเกราะเหล็กนะครับผม Buster Cannon Dragon ตัวนี้เนี่ยมันตี double เป็นแล้วมันก็มี soul guard ด้วยนะครับผมจากจุดนี้คือผมมองว่า ถ้าในกรณีที่ monster ของเรายังไม่ค่อยพร้อมหรือว่า ไอเทมนะครับผมของเรายังไม่มาเนี่ยครับผมไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ผมเอาไว้วิ่งแบบ วิ่งปีต้นเกมอะปุ๊บปักปุ๊บปักได้เลยนะครับผมหรือช่วงท้ายๆเกมเนี่ยคือมันตี2 time เนี่ยก็คือแบบดูดีมากๆนะครับผมจากจุดนี้นะอันนี้แล้วแต่คนชอบไม่ชอบก็ได้นะครับผมแต่ผมมองว่าเขาเป็นไซส์3ตัวเดียวที่สามารถโจมตีได้2ทีนั่นหมายถึงมันเปรียบเสมือน monster 2ตัวในสนามนั่นเองนะครับผมคือถ้ากรณีที่แบบว่าเราลงไซส์2เป็นดำใช่ไหมเราก็ต้องมีไซส์1อีกตัวหนึ่งและการโจมตีก็คือ2ครั้งเท่ากันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการมี double attack ใน deck นะครับผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมโอเคฮะไปดูในหมวดของไอเทมกันดีกว่านะครับผมจากจุดนี้นะครับผมแน่นอนฮะว่าเล่นไอเทมนะครับผมขาดไม่ได้ก็คือ หมัดเหล็กดาโกนาเคิลนะครับผมแต่จากจุดนี้ผมเลือกใส่ไปแค่3นะครับผม Equip Cost ก็คือจ่ายพลังชีวิต 1 หน่วยจากจุดนี้เนี่ยเขาไม่เปลือง gauge นะครับผมแต่ค่า power ตั้งต้นเนี่ยของเขาเนี่ยก็คือมีแค่ 2,000 ถามว่าต่ำไหมมันก็คือต่ำเลยนะครับผม2 critical ด้วยนะฮะก็แต่มันมีความสามารถนะครับผมที่บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เนี่ยสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตของคู่แข่งได้นะครับผมก็คือชาร์จ1 gauge ความสามารถเดียวกับคิคุเต้เลยนะครับผมแต่มันมีเคาน์เตอร์ครับผมบอกว่า เราสามารถจ่าย1 gauge นะครับผมหากทำ การ์ดใบนี้เนี่ยใน turn นี้นะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ยจะ power บวกขึ้น 2,000 ซึ่งเคาน์เตอร์ณจุดเนี้ยมันไม่ได้ระบุจำนวนครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเคาน์เตอร์กี่ครั้งก็ได้นะฮะกลายเป็นว่าเราจะจ่ายแบบ 1 2 3 4 นะครับผมบวกไปเลย 8,000 อย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็คือล้มแบบ monster size ใหญ่ได้เลยนะครับผมแต่จากจุดนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเราจะใช้เคาน์เตอร์นะจุดนี้เนี่ยมันกิน gauge ค่อนข้างเยอะนะครับผมดังนั้นเกฮูเต้จึงทำหน้าที่ในเรื่องของการเข้ามาผนวกณจุดนี้ด้วยนะครับผมก็คือเติม gauge นั่นเองนะฮะแล้วก็อาวุธนะครับผมเรียกว่าไอเทมใบที่ 2 ผมขอเลือกเป็นแหวกแนวเลยนะครับผม เป็นแบบว่าดาบมังกรคู่นะครับผมดาโกแอนเทมนะครับผมก็คือเป็นค่า equip cost เนี่ยจ่าย2 gauge นะครับผมมีความสามารถติดตัวนะครับผมต้องบอกว่าเราไม่สามารถโจมตีนะครับผมไม่สามารถสั่งการ์ดใบนี้เนี่ยโจมตีไปยังช่องซ้ายหรือขวาได้นะครับผมแต่มันแลกกันนะจุดนี้ครับก็คือเขามี Double Attack นั่นเองนะครับผมรวมไปถึงค่า power ที่สูงมากๆนั่นก็คือ 5,000 นะครับผมการ Link Attack กับ monster size เล็กๆนะครับผมทำให้เจ้าดาบมังกรคู่เนี่ยมัน double ได้ 2 รอบนั่นเองนะครับผมก็คือแบบว่าเราสามารถลิงได้ 2 ทีเนาะอะไรประมาณนี้คือผมเคยเจอปัญหาตรงที่แบบว่าเอาหมัดนะครับผม link attack กับดำนะครับผมคือตีแน่นอนครับมันได้คู่หนึ่งแต่คราวนี้ถ้าเรามี monster size เล็กมันจะค้างสนามอยู่1ใบและถ้ามันตีไม่เข้านะครับผมมันจะยืนเหงามากเพราะฉะนั้นเนี่ยณจุดหนึ่งเนี่ยคือถ้า gauge เรามาแล้วรัวๆนะครับผมเลือกใส่เป็นดาบมังกรคู่นะครับผมเพื่อเอามาตี double เลยนะแล้วก็เน้นช่องกลางด้วยในกรณีที่แบบช่องกลางเขามี monster ที่มี soulguard ด้วยนะเราย้ำโดยใช้ดาบตัวนี้โอเคเลยแต่ถ้าในกรณีที่ฝั่งข้ามไม่มีช่องกลางแน่นอนครับการตี double ช่องกลางผมก็ว่าไม่ได้เสียหายอะไรเพราะมันก็เท่ากับ2 critical เท่ากับหมัดเลยนะฮะณจุดนี้ผมเลยเลือกใส่มาอย่างละ3ใบนั่นเองนะครับผมแต่จากจุดนี้ใครไม่ถูกใจนะครับไปปรับเปลี่ยนเล่นกันเองก็ได้นะจะใส่หมัด4ดาบ2ก็ได้หรือจะใส่เป็นหมัดล้วนก็ได้นะครับผมจากจุดนี้ไอเทมก็มีเพียงแค่นี้ครับผมโอเค อ่ะต่อไปในหมวดของ การ์ดเวทมนต์แล้วนะครับผมแน่นอนครับผมเมื่อเรามี move นะครับผมเรามีการ move ได้ดังนั้นนะฮะ Drago Energy นะครับผมขาดไม่ได้แน่นอนนะฮะคือมันเป็นตัวที่แบบว่าจ่ายเคาน์เตอร์บวก power 3,000 defense 3,000 แล้วก็ counter attack ได้ด้วยจนจบ turn นั้นคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ตีมาตีกลับอะไม่โกงอะไรประมาณนี้ครับผมก็แบบว่าอันนะยิ่งเรามีเจ้าเรียกว่าอัศวินสายฟ้าเนาะมี soul guard อยู่ช่องกลางครับเขาตีมาต่อให้เราแพ้พลังเนาะเราก็มี soul guard กันนะครับผมปาเคาน์เตอร์ลงไปขอตีกลับหนึ่งทีก็ยังดูดีนะก็กลายเป็นแบบว่า ทำเกมสวนนะครับผมเลยเลือกใส่ไป4เลยนะครับผมมันถือเป็นใบป้องกันนะครับผม1แบบแล้วนะใส่เลย4ใบครับผมใบต่อมานะครับผมเลือกใส่มังกรเขียวนะครับผมโล่มังกรเขียวเนี่ยเพียงแค่2ใบครับผมในเรื่องของการเติม life เนี่ยผมมองว่า ถ้าเราไม่เจอ deck ที่เรียกว่าโถมจริงๆการกิน life เราเนี่ยมันค่อนข้างจะกินน้อยนะครับผมนะมันจะกินได้ยากยิ่งถ้าเกิดเราทำเกมโถมทำลายฟอร์มของฝั่งตรงข้ามที่ทำเกม attack เราได้เนี่ยโล่เขียวเนี่ยผมบอกเลยบวก1หน่วยเนี่ยไม่ค่อยซีเท่าไหร่นะครับผมแต่จากจุดนี้ครับที่ผมใส่เลือกใส่มาเต็มเลยนั่นก็คือโล่มังกรฟ้านะครับผมนะจากจุดนี้แน่นอนครับยกเลิกการโจมตีนะครับผมและเราไม่มี monster ในช่องกลางเนี่ยมันเคาน์เตอร์ได้นะครับผมยกเลิกการโจมตีและชาร์จ1 gauge อย่างที่ผมบอกครับว่า gauge เราจะไม่ขาดเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกใส่โล่มังกรฟ้าไปเลย4ใบนะครับผมตามนั้นครับผมเท่ากับว่าการ์ดป้องกันของเรานะจุดนี้เนี่ยมีทั้งหมด10ใบแล้วนะเคาน์เตอร์4นะครับผมแล้วก็ยกเลิกการโจมตีถึง6กันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ผมเลือกใส่ดราโกบอลนะครับผมมา2ใบนะครับผมคือเขามีค่า cost ด้วยก็คือจ่าย1 gauge นะครับผมร่ายการ์ดนี้ได้นะครับผมในระหว่าง Attack Phase นะครับผมและเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลางอันนี้เป็นคำถามครับตรงที่ว่า เมื่อเริ่ม Attack Phase เนี่ยเราจะต้อง move ถูกไหมฮะเราจะต้อง move เราร่ายใบนี้ก่อนได้ไหมอันนี้เป็นคำถามเลยนะครับผมถ้าเราร่ายใบนี้ก่อนได้แล้วเราค่อยสั่ง move ผมมองว่าใบนี้โคตรเก่งเลยนะครับผมเพราะว่าเขามี skill counter ครับบอกว่าเลือก monster 1ใบในสนามเราครั้งต่อไปที่ monster นี้ถูกทำลายนะครับผมใน turn นี้เราจะ heal 2หน่วยและ monster นั้นจะยังคงอยู่ในสนามเท่ากับว่าเราไม่เสียอะไรเลยอ่ะโดนตีปุ๊บแล้วก็ได้บวกได้ heal เลือด2หน่วยนะครับผม heal พลังชีวิต2หน่วยคืออันนี้เป็นคำถามครับผมฝากถามผู้รู้เลยแล้วกันครับว่ามันร่ายก่อนนะครับผมในช่วงเริ่ม Battle Phase ได้ไหมนะครับผมก็คือเริ่ม Battle Phase เนี่ยเรายังไม่ move ถูกไหมครับแล้วเราก็ร่ายใบนี้ไปก่อนนะครับผมชี้เป้าแล้วเราค่อยสั่ง move นั่นเองนะครับผมถ้าใช้ได้ใบนี้ผมจะเปลี่ยนมาใส่4เลยนะครับผมจากจุดนี้ตามนั้นครับ <laughs> และก็เป็นการ์ดเวทมนต์นะครับผมอีกใบหนึ่ง ที่ผมมองว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ็บนะถ้าฝั่งตรงข้ามโดนนะครับผมนั่นก็คือใบนี้เลยนะครับผม Drago Speed นะครับผม call cost คือจ่าย2 life ครับผมเราสังเวยเลือดตัวเองไปเลย2หน่วยนะครับผมเลือกมังกรเกราะเหล็กของเรา1ใบนะครับผมในสนามนะครับผมที่มีไซส์2หรือต่ำกว่าใน turn นี้นะครับผมการ์ดนั้นนะครับผมการ์ดที่เลือกนั้นเนี่ยได้รับ Shadow Drive Shadow Drive ก็คือตีเข้าช่องกลางโดยที่ไม่สน monster ในช่องกลางเลยนะฮะยกอย่างเช่นแบบฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือ3เลือดเหลือ4อะไรประมาณนี้เราอยากจะแบบว่าไม่ไหวแล้วอะอยากจะตีแบบเพี้ยครับแล้วบินข้ามไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี seal size ใหญ่ monster size ใหญ่ตรงกลางขออภัยครับติดอีกการ์ดเกมหนึ่งมามี monster size ใหญ่ตรงกลางใช่ไหมครับแล้วเกิดว่าตัวเล็กของเราเนี่ยมันตีไม่เข้าถูกไหมเราก็แบบว่าอ่ะอย่างพี่ดำเนี่ยบังเกอร์ดากอนบาเรียเบเกอร์เนี่ยมันมี penetrate ถูกไหมฮะมันยังตีทะลุช่องกลางเพื่อไปเอา life ฝั่งตรงข้ามได้ แต่พอแบบ cost เล็กลงมาเนี่ยมันอยากจะบินไปตีเนี่ยมันผ่านช่องกลางไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลยครับเลือกใส่ดาโกสปีดไป2ใบครับผมและแน่นอนครับหลังจากที่ไปลองเล่นแล้วผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันได้ผลว่ะมันได้ผลนะจนแบบว่าเราวิ่งไปตีฝั่งตรงข้ามไม่คิดว่าเราจะแบบว่าเอ้ยแบบว่า turn หน้าไม่มีอะไรจะเจาะหรอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอยู่ๆเราก็ปาดาโกสปีดใส่ monster size เล็กไปนะครับผมก็บินฟิวไปนะครับผมก็ดูดีนะโอเคครับผมแล้วก็เป็นการ์ดเวทมนต์อีกใบหนึ่งที่ผมมองว่า โคตรดีนะครับผมแต่ว่ามันก็แอบเสี่ยงนิดนึงตรงที่ว่า คือการ์ดใบนี้มันเซตนะครับผมในสนามได้นะครับผมกี่ใบก็ได้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้ระบุนะครับผม call cost ก็คือนำการ์ดนะครับผมใบบนสุดของกองเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะครับผมในสภาพคว่ำนะครับผมอันนี้เรายังดูไม่ได้เนาะมันจะใช้งานได้ตอนเคาน์เตอร์ครับบอกว่าถ้าเรามีพลังชีวิต 3 หน่วยนะครับผมหรือต่ำกว่าเราสามารถแสดงการ์ดทุกใบใน soul นี้นะครับผมเลือก monster มังกรเกราะเหล็กนะครับผมไม่เกิน 1 ใบจากที่แสดงทั้งหมดนะครับผม call ลงสนามนะครับผมโดยจ่าย call cost นะครับผมจากนั้นทำลายการ์ดใบนี้ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าจากจุดนี้ผมใช้ใบนี้ได้บ่อยมาก กรณีที่แบบว่าเลือดเราแตะปุ๊บนะครับเราเซตทิ้ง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 ไว้นะครับผมกรณีแบบฝั่งตรงข้ามอยากวิ่งตีวิ่งมาวิ่งตีวิ่งมานะครับผมแตะเลือด3ถ้าโชคดีฝั่งตรงข้ามไม่ได้ปาไม้ตายใส่เรานะครับผมเจ้าใบเนี้ยจะทำงานเคาน์เตอร์กันรัวๆนะครับผมหรือฝั่งตรงข้ามเข้า final phase เรารู้ทันทีแล้วฝั่งตรงข้ามมีไม้ตายแน่นอนเรากระโดดเลยครับผมนะเราเคาน์เตอร์กระโดด monster มาขวางในสนามได้นะผมเพื่อหยุดในเรื่องของการปาไม้ตายฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะฮะและใน turn ถัดมาเราก็สามารถเอา monster เหล่านั้นวิ่งตีได้ แต่ถ้าในกรณีที่เราทำเกมบุกแบบเต็มรูปแบบนะครับผมกรณีลงดำมีหมัดติดดาบหรืออะไรก็แล้วแต่มี monster size หนึ่งหนึ่งที่เราวิ่งตีทั้งหมดเนี่ยพวกนี้ไปหมดเลยนะครับผมและหลังจากนั้นถ้าเลือดเราอยู่ในหมวดที่ผมบอกก็คือ3หน่วยหรือต่ำกว่าเคาน์เตอร์นะครับผมจากผนึกมังกรเนี่ยโดดออกมาตีกันรัวๆนะครับผมจนกระทั่งปิดช็อตนั้นไปเลยนะฮะก็เป็นอะไรที่ผมทำงานตรงนี้แล้วก็รู้สึกใช้ได้บ่อยมากๆนะครับผมใบถัดไปครับผมดราโกนิกกิมัวนะครับผมจากจุดนี้ในเรื่องของการจั่วเพิ่มนะครับผมร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเรามีพลังชีวิต 5 หน่วยหรือต่ำกว่านะครับผม ก็คือแน่นอนครับผม ability ความสามารถก็คือเราทิ้งการ์ดทุกใบในมือนะครับผมเราจั่วการ์ดใหม่เลย3ใบนะครับผมนะคือเป็นอะไรที่แบบว่า ช่วงท้ายๆนะครับช่วงกลางๆหรือว่าถ้าเราโถมจนแบบว่าการ์ดมันหมดมือไปแล้วเนี่ย มันจะยิ่งคุ้มมากๆครับผมถ้าเราใช้ดราโกนิกกิมัวในจังหวะที่แบบการ์ดหมดมือเราจะเท่ากับว่าเราไม่ต้องทิ้งอะไรแล้วก็จั่วการ์ดฟรี3ใบนั่นเองครับดูดีโคตรนะครับผมและหลังจากนั้นครับผมก็จะเป็นการ์ดไม่ตายนะครับผม Gargantua Punisher นะครับผมจากจุดนี้นะครับผมร่ายการ์ดนี้ได้นะครับผมเมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต4หน่วยนะครับผมหรือต่ำกว่านะฮะโดยเราและคู่แข่งไม่มี monster อยู่ในช่องกลางนะครับผมแน่นอนกาโอจะกระโดดไปฟาดดาบแล้วเนาะอ่ะ call cost ก็คือจ่าย4 gauge นะครับผมการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกและความเสียหายจากความสามารถของการ์ดนี้ไม่สามารถถูกลดลงได้นะครับผมสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง4หน่วยนั่นเองคือเป็นอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนตุบแปะใจนะครับผมตามนั้นเลยฮะแต่อย่างที่บอกว่าคือถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ด heal หรือแบบว่า <laughs> มันก็จะเป็นอะไรที่วิ่งหนีเราได้เนาะก็ประมาณนั้นครับผมเนาะแต่ว่าก็เลือกใส่มาแค่2ใบครับอย่างที่บอกเลยว่าการ์ดชุดนี้นะครับผมต้องเรียกว่า deck ดราก้อนเวิลด์ตรงนี้เนี่ยมันใช้ gauge ค่อนข้างเยอะบริหาร gauge ดีๆเนาะประมาณนี้ครับผมถึงแม้ใน list deck ของผมจะมีตัวช่วยในเรื่องของการ ใช้เติม gauge แล้วก็จริงนะครับผมแต่พอเวลาเล่นจริงขึ้นมาเนี่ยเราก็เลือกวิธีการที่เราสะดวกใช้แล้วกันนะครับผมโอเคผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูอีกกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ